ก็กราบสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้ปอพารวยปอขี้ไตโอปอพารวย จะพาไปฟันแนวทางจากเจ้นุชยินข่าวว่า ปู่มาเขียนให้แล้ว เจ้นุชนี่เพิ่นเป็นคนใกล้ชิดเบิกทรัพย์ เพิ่นจะทำความสะอาดแล้วก็ ดูแล เพิ่นนอนอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะแต่ว่า ความว่าปฏิบัติดีของเพิ่นเฮ็ดน้ำปูดีปูละเข้าฝันพี่น้อง สิเป็นตัวใดเดี๋ยวฟังก่อน สวัสดีค่ะ เจ้นุช
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเป็นจังใดเนาะนี่ ทางโอปอ พารวยปออีไตปออิหยังนี่บ่ทันได้หูยินอยู่แหม
บ่
เจ้าฝันบ่เจ้
ว้ายเพิ่นก็มาบอกอะเนาะ
เป็นจังใดเจ้าทำความสะอาดเฮ็ดหยังให้เพิ่นติมื้อนั้น
แม่น ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วล่ะ เรียบร้อยของพอเฮ็ดแล้วแล้วก็ พอตอนกลางคืนมาก็นอน นอนบ่
เบาแฮงเบาแฮงแม่ก็ได้อือมันบ่ยิน
แบบนอนเออ นอน นอนแล้วฝันจั่งใดบุนี่
เพิ่นเข้าฝันเจ้าแม่นบ่
ฝัน แม่น
บัดนี้อันที่เจ้าต่องวดมาที่แรกน่ะก็ฝันดีคือกัน
ฝันดีฝันว่าได้ก้อนเนื้อนั่นน่ะ
เจ้นุชนอนนี่ซุมื้อ
แม่นนอนนี่ซุมื้ออยู่กินอยู่นี่ซุมื้อ
อ่ะเอาเอาเอาแต่ต่องวดเลยฝันว่าจังได
ฝันว่าได้ไปทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละ
อืม
กับหมู่สองคน
อืม
บัดนี้ได้เนื้อถาดหนึ่งได้เนื้อถาดหนึ่งผันแบ่งส่วนกันคนละส่วนแหม
อืม เออถาดใหญ่บ่
บัดนี้ ถาดใหญ่ถาดพาข้าวแหม
ถาดซ้ำใดเนี่ย
ถาดพาข้าวเรานี่แหม
เอ๊ะประมาณซ้ำใดเฮ็ดให้เบิ่ง
เพี้ยรุ่นพี่แหมถาดแหม
หือคือใหญ่แท้
เออ
ถาดบักกว้างซ้ำอันฟ้านี่บ่ที่เจ้าเฮ็ดไว้นี่บ่โอ
แม่น ถาด้ใหญ่
เนื้อแดงๆเนี่ย
แดงแป๊ดเลยสดด้วยนะ
เนื้องัวนี่
ใหม่ๆเลย เนื้อใหม่แหม ใหม่ๆเลยแหม
อืม
เพิ่นก็ว่าเอ้าเฮายังแบ่งกันคนละส่วนเนาะว่าซั่นน่ะก็เลยแบ่งกันเฮาก็เลยใส่ใส่ถุงก๊อบแก๊บครึ่งหนึ่งเฮาก็เลยอุ้มเอาเลยอุ้มเอาผู้เดียว
อืม อืม อืม
อุ้มเอาผู้เดียวเฮา
อุ้มเอาคักเอาแน่
เอออุ้มเอาเนื้อก้อนนั่นน่ะ
อืมเจ้าฝันจังสี่แต่เก่าถือเลขได้เจ้
ว้ายถ้า
สามตัวบัดนี้คันเจ้าฝันแนวนี้แต่เก่า
ถ้าฝันแบบนี้เข้าเลยแหล้ว
อืม
ก็เลยบัดนี้พอมานอนอีก ก็เลยฝันเห็นปู่นี่ล่ะก็เลยฝันนี่แหละ
อืม
เพิ่นเลยมาย้ำให้เอ้าเลขมันสิบ่เป็นตัวนี้บ่ดอก เพิ่นว่า เพิ่นเว้าเนาะว่ามึงทุกข์มึงยากคักแท้ว่าซั่น
อืม
กูสิให้มึงก็น่าว่าซั่น มึงบ่
อืม
มึงบ่เคยรวยนำเขาเที่ยแล้วว่ะ
ปาด
เลาบอกเลย
ปานนั้นได้บ่เจ้
แม่น
เพิ่นแย่โตนเจ้าบ่
เพิ่นเหลือโตนเพิ่นว่าบ่มีเงิน
เจ้าเฮ็ดอันความสะอาดให้เพิ่นดี
เออเพิ่นก็เลยบอก
มื้อนั้นก็โจรว่า เอฟ ซี เอาอิหยังก็มาฝาก
เอาไม้กวาดบ่มีไม้กวาดหลาย
ปาด ไม่กวาดเบิดพอดี
แม่น
ก็จนเพิ่นเอามาให้จักอันมื้อ
สองอันเลยมื้อ
โอ้ยขอบคุณเพิ่นให้เจ้นุชบาดนี้
ขอบคุณเพิ่นนั่นแหละเนาะ
อืม เอฟ ซี ก็มาซอย คือว่าเอาไม้กวาดมาให้
เออแม่น เอาไม้กวาดมาให้สองอัน
อืม อืม อันนี้จะเป็นเด็กฝันเจ้นุชบ่แม่นเด็กแฟนฝรั่งเนาะ
บ่
แฟนฝรั่งมิตรซีดีเนาะเจเนาะ
เขาก็ลุ้นนำเราคือกันตอนนี้
รุดคักเนาะ โอ้เขาก็เอาน้ำเจคือกัน
แม่นเขาก็ลุ้นคือกัน
โอ้แสดงว่าเจ้นุชดังอยู่เลย
<laughs> ถึงเมืองนอกพุ่นเด้อนี่บ่ธรรมดา
<laughs> เอา เจ้านั่งดีๆนะ ไปลูกไป
โอ้ย
โอ้ยหมาเพิ่นก็ได้ ไปไปไปอืม อืม เอาบาดนี้อัน เพิ่นมาเขียนให้นี่ชัดๆเลยบ่
น้อยสามตัวเลยเว้ย
แดงบ่ตัวหนังสือ
ไหวเวิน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 มาเลยเว้ยเนาะ
ป๊า ดเวินๆมาเลยติ
อืม
เขียนตัวใดล่ะเจ๊
เพิ่นก็เขียนให้ห้าศูนย์ห้าตัวเดียวเลย
ห้าศูนย์ห้า
แม่น
ข่อยวงกลมไว้กันเด้อกัน
เออตัวนี้ล่ะเพิ่นวงมา
แดงจึ่งครึ่งเลย
แดงจึ้งครึ่งเลยมาเลย
โอ้ บาดนี้เพิ่นสิให้เจ้นุชปลดหนี้
แม่น
เบิดหนี้เบิดสิน
อืมเพื่อจะให้ไถ่ทองเอาเด้บัดนี้ ได้เวลาแล้วมั้ง้
โอ ชุดนี้ได้คันถูกนี่สิบ่ได้ใส่ทองพุ่นบ่เจ้ขึ้น
ไม่ ได้ใส่ทองอีกแล้วสุดนี่
อืมทองไปใส่ก็
ไปฮอลิเดย์ไปเที่ยวไปเที่ยวหลายเดือนแล้ว
อืมมัน เจ้นุชเอาไปลงทุนหลาย
<laughs>
<laughs> เอาไปเอาไปลงทุนคักลงทุนแน่
อันนี้ไป ไปลงทุน
โอ้
ทุนหมุนเวียน
ย
ฮะ
เอาให้กำลังใจเจ้นุชกดไลค์กดแชร์ในเด้อเพราะว่า เจ้นุชก็ ดูแลปู่อยู่นี่ตลอดซุมื้อบ่ได้ไปไส เปลี่ยนน้ำหิ้งพระอิหยังนี่แม่นเบิด
แม่น
ค่ะ ผู้ใดจะขึ้นหิ้งปู่หิ้งย่าก็เจ้นุชเป็นคนเปลี่ยนให้เนาะ
จ้า
ค่ะส่วนมากจะดูแลปู่ย่านะคะ ก็เลยฝันเพิ่นได้เดียตนเพิ่นได้ให้
ไปเลยหายห้าศูนย์ห้าตัวเดียว
อืม
นี่แหละเลขเพิ่น
อย่าจับนิ่งๆจับ เออทำทันละ ไอ้ที่แรกนี่เป็นสองห้าห้า
แม่น
สองห้าห้านี่คือคือว่าฝันในเนื้อแม่นบ่
แม่นฝันใบเนื้อสองก้อนไงแบ่งเครื่องกันไง้
โอ แบ่งครึ่งกันเนื้อสองก้อนก็เลยตีเป็นสองห้าห้า
แม่น ใช่
ต่องวด บาทนี้บ่คักเท่าปู่เขียนนั่นบ่
แม่นบ่คักว่าปู่เขียนให้
อื
ก็เลยนำอีกซะ
ม
เลยโอ้เพิ่นมาให้
ปู่เขียนแดงตัวแดงแดงคือห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้าตัวแดงๆห้าศูนย์ห้าตัวเดียว
เพิ่นให้เจ้ารวย
มันอยากให้รวยแล้วเพิ่นว่า
อืม เพิ่นอยากอันเดียตนเนาะคือปฏิบัติเพิ่นดี เพิ่นก็เลยเดียตนเพิ่นเลยอยาก อยากให้เจ้นุชนี่มีเงินมีทองใช้
แม่น
อืมดีได้อล่ะเจ้ สาธุเด้อ สาธุนำเด้อเจ้นุชปู่เพิ่นให้บาดนี้สองตัวตัดออกมาสองห้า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 ศูนย์
สาธุได้แล้ว แม่น
เออเลขเลขอันห้าศูนย์นี่ก็งามตรงกับเบิกทรัพย์อยู่ เจ้นุชก็ฝันตรงกับเบิกทรัพย์ถึงห้าห้าเนาะ
นี่ล่ะ แม่น
บ่ตรงแต่สองห้าดิ
นี่ล่ะตรงอยู่ดิ
เออ เป็นกำลังใจให้เจ้นุชในการดูแลปู่ย่า คลิปนี้คือโค้งสุดท้ายเนาะเจ้นุชมีซ้ำนี่เห็นบ่
มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ
ก็สิโค้งสุดท้ายแล้วมื้อเลขออกเนาะเจเนาะ
แม่น
มาลงก่อนบัด เอฟ ซี เพิ่นจดจนวิ่งแต่มั่งนี่เพิ่นได้คักแล้วจี้นี่เนาะคือเจ้นุชก็ดูแลปู่ย่าซอยเบิกทรัพย์ค่ะพี่น้องเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะเวลามีหยังก็เพิ่นก็ค่อยไปซอยเนาะ
อยู่นี่แล้ว
เวลาเบิกทรัพย์ไปร่ำบวงสรวงเพิ่นก็ไปซอยจัดของจัดสถานที่ให้เมื่อนี้ก็ถือว่าย้ำเจ้นุชโค้งสุดท้ายผู้ใกล้ชิดคือเจ้นุชเพิ่นนอนอยู่นี่บาดนี้เจ้นุชมั่นใจบ่
อืมก็มั่นใจเลยล่ะ
อืมเอาคันมั่นใจอวยพรให้ เอฟ ซี นะคะ
ก็อวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะจ้า
อ่าคือให้เขาเนาะ
ให้เขาทุกคนนั่นล่ะจ้ะ
อืมคันเห็นเบิกทรัพย์อยู่ไสเจ้นุชก็อยู่หันล่ะเนาะ
แม่น
อ่าเฮาสิคันแม่นได้หมองอยู่หมองเศร้าปู่ย่าได้ลานพญานาคนี่ก็สิดีเนาะเจเนาะ
ก็ดีแล้ว
คือเจ้นุชสิเป็นคนดูแลเป็นคนเฝ้าคนดูแลให้แม่นบ่
ก็จั่งซั้นล่ะอยู่แล้ว
อืมอยู่นำปู่นำย่าคือดูแลทุกอย่างค่ะแขกไปไทยมาต้องได้เจอเจ้นุชล่ะเนาะ
<laughs> ทุกอย่าง จ้ะ
เจ้นุชชอบสุดๆตัวไหนย้ำให้หน่อยโค้ง
ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้าสามตัวตรงห้าศูนย์ห้าแต่ตัดเลนเอาเนาะกับ
ตัดเลนเอา
สองห้าห้า
เออ แล้วก็ห้าห้า
ก็ตัดเลนเอาเนาะ
ตัดเลนเอาไม่แค่นี้แหละ
อืม
เด็กบ่หลาย
ค่ะ เอฟ ซี ชอบจังตามสำหรับเลขลับเพื่อนฝรั่งนี่ไม่ส่งยังไม่ส่งเนาะ
ยัง
เดี๋ยววันพุ่นนะรุ่นๆจังเห็นมาเทียนบ่เจเพิ่นถือยามใดเพิ่นจังบอกว่ะ
แม่น เพิ่นถือจั่งใดค่อยบอก
อืมค่ะงวดนี้ก็ให้โชคให้มาเด้อค่ะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้นุชค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับไม้กวาดมาทำความสะอาดให้ปู่ย่านะคะปู่เพิ่นศรัทธาเนาะเจเนาะมื้อนั้นก็หอบผักให้เนาะ
แม่น <laughs>
โดนก็ดีดีละ เอฟ ซี ก็ได้เจ้นุชก็ลวกแซ่บขึ้นหยังนี่ค่ะเอาขอบคุณเจ้นุชค่ะมาลุ้นวันที่สิบหกด้วยกันเนาะค่ะเนาะ
จ้า